ฤทธิเดชบังขอแป๊บนึงได้ไหมขอคุยความรู้สึกหน่อยไม่ต้อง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 
พี่ไปจับเบี้ยวหมดเลยดู
ฤทธิเดช
เขาแล้วก็มันเตะจนไอ้นี่หมดแล้วอะ
เป็นเป็นไงบ้างฤทธิเดช
ครับ ก็
เกม
ไม่รู้ครับ
มัน งงเลย ตอนที่กรรมการชูมือให้เขาเนี่ยเรารู้สึกไงครับตอนนั้น
ก็ไม่ ไม่คิดไม่คิดว่าเขา
น่าน่าจะถึงกับแพ้นะ
จะใช่เหรอ
เรามั่นใจมั่นใจอาวุธไหนของเราที่ที่คิดว่าเราไม่น่าแพ้วันนี้ครับ
ก็ผมก็ทำทำตลอดครับ
ทำตลอด
ครับ
และไปช่วงช่วงช่วงกลางยกสี่ที่เราโดนหมัดนี่คิดคิดว่าเป็นผลไหมที่ทำให้เราแพ้วันนี้ครับ
ผมก็ว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ไม่ถึงจะจะแพ้เลยครับ
ไม่ถึงไม่ถึงหน้าแพ้นะ
ใช่ครับเขาก็โดนเหมือนกัน
ยกหนึ่งถึง
เราไม่ใช่รับฝ่ายเดียวครับ
อืมยกหนึ่งถึงยกสามเราก็ได้เยอะใช่ไหมเราเราเราใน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 ความรู้สึกของเรา
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ก็พูดอะไรไม่ถูกครับ ยังยังอึ้งอยู่ครับ
อาชีพใช่ครับน้องเมื่อกี้
ไม่ไม่ทราบครับ
โดยรวมพอใจผลงานตัวเองวันนี้ไหมครับ
ก็พอใจนะครับพอครับ
โอ้โห
แต่แก้มือได้ครับ เอาใหม่ เอาใหม่
ภาคหนึ่งก็มัน ภาคสองก็มัน
ใช่ครับ
ภาคสามน่าจะมีแน่นอนใช่ไหม
เอาใหม่ครับเอาใหม่ ครับ
พิกัดน้ำหนักไหนน้อง
พี่น้ำหนักนี้ครับ
สภาพร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่อยๆกลับมาดีวันดีคืนนะน้องนะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้พูดถึงคู่ชกระหว่างเป็นไงครับ
ก็
เขาเข้ามาเข้ามาอาวุธที่สร้างความกดดัน
ก็ปกติครับ ครับก็ปกติครับ
อาวุธที่สร้างความกดดันให้กับเรามากที่สุดคืออาวุธไหนครับของชัย วันนี้
ก็
ได้เป็น
มีแข้งครับแข้งแข้งครับ
แข้ง แล้วเมื่อกี้เห็นบ่นบ่นเรื่องกระจับเรื่อง
อ้าว
เขาเขาเขา
เขาเตะเบี้ยวมาครับ
อืมเขาเตะเขาเตะต่ำไปหน่อยนะ
ครับ
แต่แต่ว่าตามกติกามันก็ไม่ผิดกติกา แต่ว่ามันมันก็นับใจนับใจของนักมวยอาชีพเดียวกันใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ มันจุมันก็จุกยังไงครับ
หมดยกสี่ดิพี่เลี้ยงที่มุมบอกให้เราออกไปชกยังไงครับ
ก็มวยที่สี่ก็ต่อยตามเกมเขาไม่ต้องถอยเยอะอะไรเงี้ยครับ ก็ก็บังแข้งอย่างเดียวครับ
แล้วผลการแข่งขันออกมานี้อยากมีอะไรอยากจะพูดกับแฟนมวยทั่วประเทศที่เชียร์น้องวันนี้หน่อยไหมครับผม
ก็ ก็ขอโทษทุกคนนะครับ ขอโทษทีมงานที่มาเชียร์ครับขอโทษเฮียตีขอโทษเชฟบุญธรรมครับ ครับผม
ไม่เป็นไรครับน้อง
ก็ครับเดี๋ยวไฟต์หน้าผมจะแก้มือใหม่ทำให้เต็มที่ครับ
โอเคครับน้องเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผม ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆของฤทธิเดชครับเจ้าตัวก็เซ็งๆนะครับอาชีพหลายหมื่นครับ